ฝันเห็นนรก ยมทูต ยมบาล กระทะทองแดง ฝันเห็นนรก ฝันว่าได้เดินทางลงไปนรก หรือได้เห็นภูตผีปีศาจของคนที่ตกนรก คุณจะหมดเคราะห์ โรคภัยไข้เจ็บจะหาย และจะฟื้นตัว มีโชคลาภเกิดขึ้น ฝันเห็นยมทูต คุณมีเกณฑ์จะหมดเคราะห์ เรื่องต่างๆที่เคยประสบปัญหา หรือความวุ่นวาย รวมไปถึงเรื่องบาดหมางต่างๆ จะหมดไป อาการป่วยไข้จะทุเลาลง เรื่องเงินและโชคลาภจะไม่ได้รับเพิ่มขึ้น แต่ก็จะไม่ฝืดเคือง สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้คือ อุบัติเหตุ ถ้าเป็นไปได้ ควรงดออกเดินทาง หรือออกจากบ้านในช่วงนี้ ฝันเห็นยมบาล ทำนายฝันว่า คุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ แต่ต้องระวังเพื่อนร่วมงานบางคนที่ไม่พอใจ ขัดขากันได้ แต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ช่วยให้งานประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ต้องระวังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักก็ตาม ห้ามไว้ใจใครแม้แต่คนในครอบครัว คุณมีเกณฑ์จะต้องเสียทรัพย์ไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ช่วงนี้ต้องใช้สติในการใช้เงิน คนโสดช่วงนี้จะมีคนเข้ามา อาจจะเป็นเพื่อนที่พัฒนาไปเป็นแฟน คนที่มีคู่ครองแล้ว ช่วงนี้หวานชื่นเป็นพิเศษ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของมือที่สาม ฝันเห็นกระทะทองแดง ทำนายฝันว่า ช่วงนี้คิดหวังสิ่งใด จะยังไม่ประสบผล ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากในทุกๆด้าน การเงินก็ฝืดเคือง ชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่หลังจากนี้ปัญหาจะคลี่คลาย สิ่งที่คิดฝันจะเกิดผลสำเร็จ หากไม่ย่อท้อถอยไปเสียก่อน คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากบริวารรอบตัว แต่คุณจะต้องทำคุณให้มาก เพื่อที่จะได้ไม่กลับไปมีเคราะห์ เลขเสี่ยงโชค ห้าห้า เจ็ดสอง สามแปด สามหนึ่ง สามศูนย์ เจ็ดเจ็ด ห้าสอง สองสอง สามเก้า ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ